เฮ้ย ครูเพ็ญศรี
ให้ปี ทำไมเพมไหม
อะไรของครูครับผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
เห็นมือเพมเพมไหมมือเพมเป็นไหม
จะให้ถ่ายรูปให้ครับ
มือเพมเพมมือเพมเพม
ผมฟังไม่รู้เรื่องเลยครูเพ็ญศรีพูดอะไรอะ
เห็น หายเฮ้ยฮ่าห่างไหม
จริงปะเนี่ย
เออ
ได้เป็นพรีเซนเตอร์ ของอะไรอะ ไปถ่ายของอะไร
มือเพมหมองแป๊บนึงหมองแป๊บนึง
รีเทนเนอร์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
กี่โมงวะเนี่ย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ๊ย
อะไร
เฮีย
เดี๋ยวใจเย็นๆอาจจะมีนี่หรือเป็นอะไรเนี่ย
รีเทนเนอร์หนูหายอะเฮีย
อะไรนะ
รีเทนเนอร์หาย
มันคืออะไรว่ารีเทนเนอร์
ที่ใส่ฟันน่ะคือหนูกินข้าวไว้แล้วหนูก็ห่อไว้อะแล้วมันก็หายอะเฮียแล้วมันก็แพงด้วยอะ
หรือลืมไว้ที่นี่หรือเปล่า
ก็ใช่หนูลืมไว้ที่นี่แหละหนูว่า
เดี๋ยวนะหรือห่อไว้กับอะไรเช็คชู่ป่ะ
ใช่เฮียอย่าบอกนะว่าเฮียทิ้งไปแล้วอะเฮียมันแพงนะรู้ไหมแล้วหนูจะทำยังไงแม่หนูก็ต้องด่าแน่ๆเลยอะ
โอ้ใครมันจะไปรู้แล้วว่าเป็นอะไร ผมก็คิดว่าเป็นขยะนี่ก็ทิ้งไปแล้วดิ
ทำไงอะทิ้งทำไมอะ
ล้อเล่นไม่ได้ทิ้งเก็บไว้ให้แล้ว
เอ้า
มีเบล เนี่ย
เอ้า เฮ้ยขอบคุณนะเฮีย หนูสัญญาว่าเดือนนี้หนูจะมากินข้าวร้านเฮียทุกวันเลยขอบคุณนะคะเฮีย
ลืมของที่นี่ไม่มีหาย
หนูจะมากินทุกวันเลย
เชื่อถือได้เปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย
พวกนี้
จัสมินอย่าวิ่งสิเดี๋ยวล้มนะลูก โอ้โห เฮียเลี้ยงข้าวเด็กฟรีเหรอจัสมินวิ่งหน้าตั้งมาแล้วมันดีใจมากอะ
ใครไปเลี้ยงข้าวฟรีแล้วครับผมไม่ได้เลี้ยงเขาหรอก
ยิ้มทำไมอะ
ไม่พอดีว่าอาจารย์มีมากินข้าวที่ร้านอัวไงแล้วเขาลืมรีเทนเนอร์ไว้แล้วก็เก็บไว้ให้เขา
ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ๆนะ
ใช่เอาไว้ใส่ของมันจะบ้าหรือคุณสิ
อะไรล่ะรีเทนเนอร์คืออะไรล่ะ
รีเทนเนอร์ที่ใส่ฟังอะที่เป็นลวกเหล็กๆอะแล้วก็จะมีเหมือนมีเพดานเป็นเหงือกปลอมอะ
รีเทนเนอร์ที่เด็กวัยรุ่นใส่อย่างนี้นะ
พอดีเก็บไว้ให้เขาไม่มีอะไรหรอก
ถึงว่าเด็กที่นี่รักเฮียมากเลยเนาะ เด็กโรงเรียนนี้รักเฮียตีรักเฮียตีพูดกันอยู่งั้น
โอ้ยไม่หรอกครูเพ็ญศรีผมไม่ใช่ขนาดนั้นหรอก
เฮียตีเนี่ยถ่อมตนคนดีชอบถ่อมตน
พูดจาดีวันนี้เลี้ยงเลยอยากกินอะไรเจ็กจาง
โอ้โหจานเดียวก็อิ่มแล้วมั้งเฮียอ่ะขอกินเลยเอากะเพราหมูสับ
นั่งรอตรงนี้เดี๋ยวทำกะเพราหมูสับให้เจ็กจางเลย เฮ้ย ครูเพ็ญศรี
ให้ปี ทำไมเพมไหม
อะไรของครูครับผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
เห็นมือเพมเพมไหมมือเพมเป็นไหม
จะให้ถ่ายรูปให้ครับ ผมฟังไม่รู้เรื่องเลยครูเพ็ญศรีพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไหม
จริงปะเนี่ย ได้เป็นพรีเซนเตอร์ ของอะไรอ่ะ ไปถ่ายของอะไร
คือแค่ว่าหมแป๊บนึงหมแป๊บนึง
รีเทนเนอร์ ครูใส่รีเทนเนอร์ด้วยเหรอครับ
ใส่6 แล้ว
6 ปีแล้ว เฮ้ยทำไมผมไม่เคยเห็นเลยอะ
เห็นไหม
ไม่เห็นเลยครับรีเทนเนอร์เอ๊ะไอ้รีเทนเนอร์มันก็ต้องเป็นเหล็กๆนะที่ผมเคยเห็นอะ ประเด็นผมอันนี้มันไม่เห็น
โอ้ทำไมอะ
ครูเพ็ญศรีครับ ใช่อันนี้ป่ะครับ
โอ๊ยไม่มีดีเทนเนอร์นี่คือไม่ได้เลยพูดไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
ครูเพ็ญศรีครับคือว่าไอ้ที่ผมเห็นเมื่อกี้มันไม่ได้เรียกว่ารีเทนเนอร์นะครับ
รีเทนเนอร์ค่ะ
นี่มันไม่ใช่รีเทนเนอร์นี่มันคือฟันปลอม
รีเทนเนอร์
ฟันปลอม
รีเทนเนอร์
ฟันปลอม
มันเข้าปากเหมือนกันมันก็เป็นรีเทนเนอร์ได้เหมือนกันสิ
ฟันปลอมทั้งปากเลย ทำไม
อย่าเสียงดังไม่มีใครรู้เลยนะคะว่าเป็นสีใส่
นี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
56
อุ้ย56นี่ฟังทั้งปากไม่เหลือแล้วเหรอในโรงเรียนไม่มีใครรู้เลยเหรอ
ไม่มีใครรู้อย่าบอกใครนะเป็นสีขอบคุณมากเลยขอบคุณมากสำหรับน้ำใจ
เรื่องนี้มันต้องเป็นความลับอยู่แล้วสำหรับผมกับครูเพ็ญศรี
ได้ขอบคุณเฮียตีมากเลยนะคะ อะไรคะ
สแกนครับสแกน
กินฟรีไม่ใช่เหรอคะที่เราคุยกันไว้อะ
เอากินก็ส่วนกินสิครับแต่ความลับนี้มันจะอยู่ในปากผมหรือจะออกจากปากผมมันขึ้นอยู่กับการสแกนอันนี้
ไม่เป็นไรสแกนได้แค่70
ครูเพ็ญศรีใส่
เท่าไหร่นะ
2,500
2,500 70ค่ะ70
ครูเพ็ญศรีใส่ฟัน
4,000 ไปเลย รายปีไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เนี่ยส่งคำล่ำลือหัวหมอขี้เหนียว
ทำไมล่ะครับมันเป็นยังไง
ก็นี่ไงแทนที่จะมีน้ำใจต่อกัน
ที่หลังก็กินห่อใส่กระดาษไว้มาใส่แก้วคุณนึกว่าขิงดอง จ้าครูเพ็ญศรี สวยจังเลย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า